นี่เนื้อนึ่งก็สุกแล้วนะคะ น่ากินมากเลยค่ะ
โย
เนื้อไก่ค่ะ เนื้อไก่นึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องน้องอำนวลเชียงตุงอีกแล้วนะคะ ตอนนี้น้องอำนวลก็จะพาพี่ FC ไปดูพ่อทำกับข้าวนะคะ ว่าพ่อทำแกงอะไรบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ น้องอำนวลก็จะไปดูพ่อทำกับข้าวนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ อันนี้ก็เป็นเนื้อไก่นะคะ อันนี้ก็จะเอา
เนื้อไก่ชนน่ะ
เนื้อไก่ชนนะคะ อันนี้ก็จะเอาตากแดดนะคะ ตากแดดแล้วก็จะเอามานึ่งนะคะ อันนี้ก็เป็น
เครื่องในมัน หัวขามัน
อุบอะ อุบอะเนาะ อุบนะคะ อันนี้ก็ใส่
ต้นตะไคร้
ใส่ตะไคร้นะคะ แล้วก็ใส่หอมแดง ใส่เครื่องนะคะ อันนี้ก็จะตั้งไฟไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวก็จะเอาน้ำใส่นะคะ เนื้อไก่อุบค่ะ
อร่อยนะ มากินด้วยกันนะครับ
พ่อเป็นคนทำนะคะ นี่ค่ะ พ่อทำอาหารเก่งมากเลยนะคะ ก็มีพี่ FC ให้พ่อทำอาหารแปลกๆ แบบนี้นะคะ น้องอำนวลกับพ่อก็ยังไม่ได้ทำนะคะ
หน่อก็ต้มไว้ เดี๋ยวจะ
อันนี้เป็นหน่อนะคะ ก็จะทำหน่ออุบนะคะ จะทำหน่ออุบค่ะ
ต้มแล้วมาแช่น้ำไว้ก่อน
ต้มแล้วก็แช่น้ำไว้ก่อนนะคะ พี่ๆ FC อยากเห็นอาหารแปลกๆ แบบนี้นะคะ หลายวันน้องอำนวลกับพ่อก็จะไปหาอาหารในป่ามาทำนะคะ มาทำอาหารแปลกๆ นะคะ ก็ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรนะคะ
หลายวันก็จะไปหาไข่มดแดงมา
ใช่ค่ะ หลายวันจะไปหาไข่มดแดงมานะคะ เอาไข่มดแดงมาจอกใส่ไข่นะคะ
หาไข่มดแดงมากินกัน ตาก
ตอนนี้ก็จะ
พริกนี่เต็มคุกเลยนะ
นวดเกลือก่อนนะคะ ในครัวก็จะรกหน่อยนะคะ <laughs> อันนี้ก็เอาเกลือกับ
ของสลด
ผงชูรสใส่นะคะ ใส่แล้วก็จะเอาไปตากแดดไว้ค่ะ
นี่ก็เอามานึ่ง
จะนวดให้เข้ากันก่อนนะคะ
ไปกับเครื่องใน
อันนี้เป็น เลือดไก่กับเครื่องในนะคะพอก็ต้มแล้วก็ผัดเรียบร้อยแล้วนะคะ
ไหลมาหันถึง2 โมง
อันนี้ก็กำลังอุบอยู่นะคะ ยังไม่สุกค่ะ ยังไม่สุกนะคะ
นี่ก็หัวขามัน
อันนี้ก็เป็นหัวกับขานะคะ
กระดูกมันนะ
อันนี้พ่อก็ทำเสร็จแล้วค่ะ
น่ากินจังเลยนะครับ
ใช่ค่ะ น่ากินมากค่ะ พ่อก็ เอาเนื้อเสียบไม้นะคะ
ซอยแล้ว
ก็จะเอาไปตากแดดนะคะ
นี่ถ่ายยาวหน่อย หนังมันเหนียว
ไก่แก่นะคะ จะเอาตากทั้งหมดนี่เลยนะคะ
แล้วก็เอามันนึ่ง
เสร็จแล้วค่ะ จะเอาไปตากแล้วนะคะ
ไปตากแดดนะครับ
นี่ก็จะเอาไปตากแดดที่น้ำบ่อนะคะ ตอนเย็นมาถึงจะนึ่งนะคะ ให้มันแห้งก่อนค่ะ
ตากไว้นี่ก็ได้นะ
ตากไว้ตรงนี้นะคะ
ให้มันแห้งก่อนแล้วก็ไปนึ่ง
เนื้อไก่อุบก็สุกแล้วนะคะ ต้มตั้งนานนะคะ ต้ม หลายชั่วโมงอยู่นะคะ เพราะว่าไก่มันแก่ค่ะ เนื้อมัน ยากนะคะ ตอนนี้ก็รอนึ่งเนื้อไก่ รอนึ่งเนื้อไก่นะคะ เนื้อไก่ที่เอาไปตากเมื่อกี้นะคะ นี่ก็ตำเครื่องหน่ออุบนะคะ จะอุบหน่อนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ เครื่องก็จะมี หอมแดง แล้วก็กระเทียมนะคะพริกแล้วก็ ผักหอมเนี่ย ตะไคร้นะคะก็มีตะไคร้ด้วยนะคะ
ไข่ผักชีฝรั่ง
ผักชีฝรั่งก็ใส่ด้วยนะคะ พ่อเป็นคนตำเครื่องนะคะพ่อเป็นคนทำค่ะตอนนี้พ่อก็ไปเอา ที่มัดหน่อนะคะ
ต
ตอกค่ะ
อกไม้ไฟ
ตอกไม้ไฟนะคะ
มัดหน่อ
หน่อนะคะเราก็จะทำแบบนี้แล้วก็เอาเครื่องใส่พริกเกลือนะคะเครื่องใส่ในนี้ค่ะ
พริกเกลือ
หน่อต้มไว้เมื่อวานนะคะวันนี้ก็ เช้าวันใหม่นะคะ ก็จะทำแบบนี้ทุกอันเลยนะคะ ก็จะเอาพริกเกลือใส่แล้วนะคะ ต้องทุบอีกนะคะ ทุบเสร็จก็เอาเครื่องใส่ค่ะ
พริกเกลือราดพริกเกลือแล้ว ก็พับ ตอกมัด
พับแล้วนะคะก็จะเอาตอกมัดนะคะ
เอาหม้อตั้งให้ ได้ครับ
เสร็จแล้วค่ะหนึ่งอัน ก็ทำแบบนี้ทุกอันเลยนะคะ ตอนนี้ก็มัดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเอา หม้อไปตั้ง
เนี่ยกินมาให้ตั้งไม่ใช่
นะคะเอาหม้อตั้งแล้วก็จะอุบหน่อนี้ค่ะ หอมมากเลยนะคะ ตั้งหม้อแล้วนะคะก็เอาน้ำใส่แล้วค่ะ
ใส่เข้าไป
ก็จะเอาเกลือใส่ในน้ำนะคะ
เทลงไปช้อนหนึ่ง ก็น้ำตาลด้วย
อันนี้ก็เป็นน้ำตาลนะคะ
น้ำตาลทราย ใส่เติมผงชูรสไป
ผงชูรสค่ะ
ละลายแล้ว
คนนะคะ คนให้มันละลายนะคะ
เอาหน่อวางลงไป
นี่ก็เป็นหน่อค่ะ
เอ๊ะ
เดี๋ยวก็จะเอาฝาปิดไว้นะคะ
บอก ต้องปิดฝาไว้ก่อน
ตอนนี้ก็น้ำมันแห้งแล้วนะคะ ก็เทน้ำมันลงไปนะคะ
น้ำมัน
ใส่น้ำมันลงไปค่ะ
ลงไปนิดหนึ่งพอแล้ว
ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ตอนนี้ก็
ใกล้จะสุกแล้ว
ใกล้จะสุกแล้วค่ะ หน่ออุบก็เสร็จแล้วนะคะ น่ากินมากเลยค่ะ ก็จะผัดผักกาดดองนะคะ
ผักกาดดอง
ก็โขกระเทียมแล้วก็ โขกหอมแดงนะคะ ผัดนะคะ ตอนนี้ก็จะเอาผักกาดดองใส่แล้วค่ะ แม่ลองไว้นะคะ จะผัดใส่ไข่นะคะ ตอนนี้ก็จะใส่ไข่แล้วค่ะ ใส่ไข่2 ฟองนะคะ ใส่แล้วก็คนเข้า ผักกาดดองนะคะ ก็สุกแล้วนะคะ ก็เอาผักหอมผักบัวใส่นะคะ
แดงแดงข้าวเหนียว
ผักกาดดองผัดใส่ไข่ก็ หอมมากเลยนะคะ น่ากินมากค่ะ ตอนนี้ก็เหลือแต่ เนื้อยำนะคะ เนื้อนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็กำลังนึ่งเนื้อนะคะ ก็ได้เอาใส่หม้อนึ่งแล้วนะคะ ก็จะเอาจานปิดนะคะ จานปิดไว้ค่ะ เอาจานปิดไว้นะคะ เพราะว่า ไม่มีผาหม้อนะคะ นี่เนื้อนึ่งก็สุกแล้วนะคะ น่ากินมากเลยค่ะ
โย
เนื้อไก่ค่ะ เนื้อไก่ นึ่งนะคะ จะเอาออกใส่จานนะคะ ปีกไก่นะคะ
ก็น่องมัน
อันนี้น้องไก่ ตอนนี้น้องอำนนท์กับพ่อก็จะมากินข้าวแล้วนะคะ น้องอำนนท์ก็ จะมาบอกเมนูนะคะ อันนี้เป็นผักกาดดองผัดใส่ไข่ค่ะ
นี่ก็น้ำจิ้มกับเนื้อไก่
อันนี้เป็น
ตากแดด
น้ำจิ้มกับเนื้อไก่นะคะ
เนื้อไก่ตากแดดนะครับ
เนื้อไก่นึ่งนี้นะคะ
ตากแดดเมื่อวานนั่นเลย
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นเนื้อไก่นึ่งค่ะ แล้วก็อันนี้เป็น น้ำผักนะคะ
ตัดดอง
น้ำผักก็เอาผักกาดทำนะคะ แล้วอันนี้ก็เป็นผักกาดรองค่ะ อันนี้ก็เป็นหน่ออุบนะคะ <laughs> อันนี้เป็นน้ำซุปค่ะ
น้ำซุป นี่ก็ปลาหมึก
อันนี้เป็นปลาหมึกทอดนะคะ ตอนนี้ก็จะทานข้าวกันนะคะ กับข้าวเยอะแยะเลยค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ
พ่อกับแม่มากินแม่ก็ยังไม่มา
แม่ยังไม่มาค่ะ กินข้าวเหนียวนะคะ
กินกันเลยค่ะ <laughs> กินกับเนื้อไก่ตากแดดหวาน
อันนี้เป็นผักกาด รองผัดใส่ไข่ค่ะ นี่เป็นน้ำผักนะคะ
น้ำพริกลิง
อันนี้ก็เป็นผักกาดดองค่ะ
นี่น้ำจิ้มมัน
นี่น้ำจิ้มเนื้อค่ะ
เนื้อไก่ตากแดดนะ
กินเลยค่ะ
กินกับข้าวเหนียวอร่อยอร่อยนะครับ แซ่บ <laughs> แซ่บแซ่บหวานหวาน
อันนี้เป็น หน่อ
หน่อยครับ
ตอนนี้น้องนนท์ก็ทานข้าวเสร็จแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้น้องด้วยนะคะ สามารถติดต่อน้องอำนวลทางเพจน้องอำนวลเชียงตุงได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย